ดูนะครับ นี่บรรยากาศในห้วยนะครับพอดี ฝนตกแป๊บเดียวนะครับ ตกสาวนาทีเลยนะครับ อันนี้ห้วยสาขานะครับจะมารวม กันตรงนี้ นี่นะครับ วันนี้เตรียมเสบียงอย่างมาพร้อม เราเตรียมเสบียงมาพร้อมนะครับ นะครับ แป๊บเดียวนะครับน้ำห้วย
ตกคำเดียวบ่ได้
เออ
ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัย
นี่นะครับ ตกประมาณสามนาทีครับ ตกประมาณสามนาทีได้นะครับ
เนี่ยมารีวิวตรงนี้หน่อย
ไม่ไล่ไม่ไล่ นะครับน้ำห้วยนี่อันตรายนะครับ เออ มาเวยไปเวยนะครับ นะครับเนี่ยเร็วนี้ขนาดว่าตอนฟ้าเป่งครับตกแค่สามนาทีนะครับ นะครับ นี่ครับ
ก็มาได้ได้กับป้าดีเนาะ
เออ เออมันขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ สมหน้าผู้มารอให้น้ำแห้งครับ แต่ละคนครับ
ไปครับประสบภัย ป้าประสบภัยตอนนี้กู้ภัยไม่เลยหรอก
แน่นอนของกินอย่างเขามีเปลือกเนาะ